กฎการวางเบอร์มงคล ใครเคยเป็นโรคนี้บ้างคะเบอร์มงคลซินโดรมโรคที่เปลี่ยนเบอร์ไม่รู้จบ หาเบอร์มาใช้เบอร์มงคลเบอร์ดีหาไปเรื่อยๆจากอาจารย์ชื่อดังอาจารย์ที่เพื่อนแนะนำมาหรือแม้กระทั่งบางคนเปลี่ยนเบอร์โดยการไปหาข้อมูลด้วยตัวเองนี่แหละแต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ6เดือนเปลี่ยนที3เดือนเปลี่ยนที1ปีใช้แล้วไม่เห็นผลบางคนใช้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกชีวิตย่ำอยู่กับที่หรือบางคนใช้แล้วชีวิตมันดำดิ่งลงไปเพราะเมื่อไม่นานมานี้มีลูกศิษย์หลายท่านมากมาบอกว่าอาจารย์เนี่ยหนูเพิ่งเปลี่ยนเบอร์มาเองนะคะเพิ่งซื้อมาเลย 60,000 บาทจากซินแสท่านหนึ่งมีชื่อเสียงด้วยหนูต้องเปลี่ยนอีกแล้วเหรอเมื่อก่อนความหนักใจเนี่ยอาจจะเทไปในเรื่องของค่าเบอร์มงคลใช่ไหมหรือว่าแม้กระทั่งการที่พอเราได้เบอร์มาเนี่ยเราจะต้องบอกเพื่อนโทรไปบอกเพื่อนว่าเราเปลี่ยนเบอร์นะโทรไปหาลูกค้าหาญาติอะไรต่างๆใช่ไหมคะแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยความหนักใจมันเปลี่ยนไปนะแต่คนน่ะหนักใจในเรื่องของการที่เขาจะต้องไปทำธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในการใช้กับเบอร์โทรศัพท์นั้นเรื่องของธุรกรรมทางการเงินใช่ไหมที่ผูกกับบัญชีธนาคารหลายๆบัญชีบ้างละธุรกรรมต่างๆที่เกิดอยู่ในมือถือนี่แหละบางคนนะใช้แอปพลิเคชันในการเทรดหุ้นเหมือนอาจารย์เนี่ยใช้แอปมือถือในการเทรดหุ้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง password อะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นความยุ่งยากมันจะอยู่ตรงนี้จริงๆปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแปลงไปมาไปมาในส่วนของเบอร์มงคลเกิดจากการที่ตัวเราเองอะค่ะคิดไม่จบคิดไม่รอบคือการที่บางทีเรามองไปในชีวิตของเราเองแล้วเรามองแค่มิติเดียวบางคนบอกว่าอยากมีเสน่ห์มากๆเลยใช้เลขอะไรเอ่ย2 3 3 2 8 2 2 8สลับไปสลับมาวนไปวนมาจนอาจารย์ต้องกลับมาถามว่าตอนนั้นที่เลือกเบอร์ใช้เนี่ยเลือกจากอะไรตัวเองอยากมีเสน่ห์ใช่ไหมอยากมีความรักมากๆใช่ไหมหรืออยากจะมีความรักดีๆคุณได้มีความรักแน่ๆแต่ความรักนั้นน่ะจะเป็นความรักดีๆที่เหมาะกับตัวคุณหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งอ่ะที่เราจะเลือกตัวเลขมาใช้นะคะเราเลยจำเป็นที่จะต้องรู้กฎในการจัดวางเบอร์มงคลส่วนบุคคลก่อนวันนี้นะคะอาจารย์จะให้กฎ3ข้อถือว่าเป็นกฎเหล็กเลยของการวางเบอร์มงคลว่าเวลาเราจะวางเบอร์ให้กับตัวเองหรือแม้กระทั่งใช้ในการวิเคราะห์อาจารย์ที่จะวางให้เราเนี่ยแหละว่าเขาอ่ะจะรู้ในเรื่องนี้ไหมหรือเขาวางให้เราแล้วเนี่ยเราพอจะคาดคะเนได้เลยว่าเบอร์ที่เราได้ไปเนี่ยมันจะใช้แล้วมันจะส่งเสริมความดีงามให้เกิดขึ้นกับตัวเราหรือเปล่ากฎข้อที่1ค่ะในการวางเบอร์มงคลนั่นก็คือตัวเราเองเนี่ยจะต้องรู้ว่า ดาวนั้นน่ะที่จะเอามาใช้เนี่ยเป็นดาวดีหรือดาวร้ายในดวงชะตาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องของดวงดาวให้เจาะลึกให้ถ่องแท้ ไม่ใช่จำเป็นแค่คู่ดาวแน่ๆไม่ได้จำเป็นแค่คู่เลขแน่ๆเราจะต้องเจาะลึกไปก่อนว่าในพื้นฐานดวงชะตาของเราเนี่ยดาวดวงไหนให้ผลพลังงานที่ในด้านดีเนี่ยดีโดดเด่นและโดดเด่นในด้านไหนดาวพฤหัสโดดเด่นในเรื่องการงานดาวพฤหัสโดดเด่นในการงานเนี่ยเราเอามาจัดวางในตำแหน่งไหนถึงจะให้ผลพลังงานดีที่สุดถ้าสมมติดาวศุกร์ของเราเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเราควรจะวางดาวศุกร์ของเราเนี่ยที่โดดเด่นในเรื่องนี้ในตำแหน่งไหนของเบอร์ถึงจะให้พลังงานสุขสว่างมากที่สุดดาวอังคารของเราเนี่ยเป็นกาลกินีเป็นดาวที่เสียแล้วเราควรจะจัดวางไหมหรือถ้าวางได้อาจารย์ท่านนั้นต้องแนะนำได้ว่าวางตำแหน่งไหนถึงจะปลอดภัยที่สุดเราอย่าเลือกใช้เลขตามค่านิยมของคนอื่นเราต้องรีเช็คกับอาจารย์ที่จะวางเบอร์ให้กับเราก่อนเสมอว่าดาวนี้ถูกต้องหรือยังคะอาจารย์อันนี้คืออย่าแค่ฟังวิเคราะห์ร่วมใช้คำว่าวิเคราะห์ร่วมนะคะกับอาจารย์ที่จะจัดวางเบอร์ให้เพราะว่าเบอร์หนึ่งเราใช้ไปเนี่ยไม่ได้ใช้แค่เดือน2เดือน3เดือนนะเราใช้ไปเนี่ยเวลาตัวอาจารย์วางให้นะ5ปี10ปี20ปีบางคนอาจารย์บอกไปเลยว่า ใช้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนกฎข้อที่2ค่ะเราเองต้องเข้าใจชีวิตของมนุษย์หนึ่งคนเรื่องนี้จะเป็นสิ่งที่อาจารย์จะคุยกับลูกศิษย์เสมอมาว่าเราต้องมองคนให้เป็นคน เราต้องรู้ว่าคนเนี่ย ไม่ได้มีแค่มิติเดียวเราอย่าวางเบอร์ตามใจลูกค้าคำว่าวางเบอร์ตามใจลูกค้าคืออะไรลูกค้าบางคนมาแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้หนูอยากจะมีแฟนมากๆเลยหนูขอเสริมเลขเด่นๆเลยเฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวเลยค่ะอาจารย์เป็นไปได้ไหมที่อาจารย์จะวางให้แล้วจัด2 3 2 8เรียงไปเรียงมาสลับไปสลับมาเหมือนต้นคลิปที่อาจารย์บอกเป็นไปได้เพราะวันนั้นน่ะคุณน่ะแค่เสนอบอกอาจารย์ไปบอกวัตถุประสงค์ไปว่าคุณต้องการเรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามองชีวิตของคนคนหนึ่งออกถ้าเรื่องรักดีอย่างเดียวแต่ไม่มีเงินอยู่ได้ไหมถ้าเรื่องรักโอ้โหเสน่ห์แรงมากเลยแต่เรื่องงานเนี่ยไม่เอาไหนเลยเอาจิตเนี่ยไปผูกติดแต่กับใครบางคนมันไม่รอดนะเคยเห็นมานักต่อนนักนะความรักดีอย่างเดียวเนี่ยเอาตัวไม่รอดเพราะฉะนั้นเราต้องมองคนให้เป็นคนมองชีวิตให้เป็นชีวิตอย่าตามใจลูกค้าแม้กระทั่งอย่าตามใจตัวเราเองถ้าเราจะวางเบอร์ให้กับตัวเองนะกฎเหล็กข้อสุดท้ายเราต้องเข้าใจความต้องการของตัวเราเองในทุกมิติเลยนะอันนี้ดอกจัน1 ล้านดอกเลยการงานตอนนี้เราทำงานลักษณะไหนแล้วในการทำงานเนี่ยจริงๆสมมุติว่าเราเป็นขายออนไลน์แล้วกันเนาะเราขายอาหารออนไลน์แล้วก็เรามีหน้าร้านด้วยทักษะที่มันเหมาะสมในการที่จะเอาอาหาร มาเปิดในออนไลน์มาขายในออนไลน์เนี่ยต้องมีทักษะอะไรบ้างเราเองต้องเป็นคน present เองไหมหรือเรามีคนอื่นมาช่วยเรา present ให้เราเป็นผู้บริหารหลังบ้านอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเอามากองรวมแล้ววิเคราะห์ให้แตกให้ลึกเลยว่ามีดาวไหนในดวงชะตาในข้อที่1นะที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ของเราบ้างห้ามจำเป็นคู่เลขนะไม่จำเป็นคู่เลขจำเป็นดาวก่อนตีดาวให้แตกก่อนแล้วมาบวกกับความต้องการที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะฉะนั้น3ข้อนี้เป็น3ข้อที่สำคัญคือกฎทองคำเลยแหละกฎเหล็กเลยแหละในการจัดวางเบอร์มงคลเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พวกเราเข้าใจกฎทั้ง3ข้อนี้บอกได้เลยค่ะว่าพวกเราจะปลอดภัยจากโรคเบอร์มงคลซินโดรมแน่ๆค่ะและสำหรับใครก็ตามนะคะที่ต้องการที่จะปรึกษาเรื่องของรหัสดวงดาวกับอาจารย์ภัท โดยตรงอาจจะสนใจในเรื่องของรหัสประจำตัวรหัสประจำชีวิตว่าดาวแต่ละดวงในพื้นฐานดวงชะตาของเราเนี่ยมีดาวดวงไหนที่ให้ความสำคัญมากน้อยยังไงบ้างมีดาวไหนที่เป็นกาลกินีดาวไหนที่ส่งผลเสียต่อดวงชะตาเราจะได้ระวังตัวตรงนั้นไว้ก็ติดต่อมาได้นะคะทาง LINE แอดอันนี้นะและถ้าใครก็ตามสนใจที่จะให้อาจารย์นะคะจัดวางเบอร์มงคลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นให้กับตัวเองให้กับลูกสาวลูกชายให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เรารักหรือแม้กระทั่งจัดวางเบอร์เป็นผังองค์กรเลยเนี่ยก็ติดต่อกันมาได้สอบถามปรึกษากันก่อนได้ว่าจริตมันตรงกันไหมมีทักษะการดูการวิเคราะห์อย่างไรตรงใจเราหรือเปล่าอันนี้เราต้องคุยกันก่อนสุดท้ายถ้าใครสนใจที่จะเรียนวิชาเลขศาสตร์ไทยประยุกต์นะก็ติดต่อมาได้นะคะตอนนี้มีคอร์สเรียนออนไลน์อยู่นะคะก็เดี๋ยวจะมีแอดมินเนาะช่วยกันตอบคำถามตรงนี้ให้รับรองว่าคอร์สเรียนของอาจารย์นะรับรองว่าคุณได้มาเรียนนะคุ้มค่าในการเรียนรู้แล้วก็เอาข้อมูลนี้ไปปรับใช้ในชีวิตแน่นอนค่ะ